ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นย้ำข่าวให้ฟังนะครับ ในส่วนของ Apple Glasses VR นะครับ ก็เป็น แว่นตานะครับ สินค้าที่กำลังพัฒนานะครับ ยังไม่ได้ออกมานะครับ วางจำหน่ายแต่ว่ามีข่าวหลุดมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับในส่วนของโครงสร้างนะครับของApple Glasses นะครับ ก็จะเป็นแบบแว่นตาทั่วไปนะครับ จะทำงานคล้ายๆกับ VR นะครับ สามารถสั่งการได้คล้ายๆกับเครื่องเกม Play 5 เลยนะครับ ครับในส่วนของ ลูกเล่นนะครับ จะมีการแสดงผลบนหน้าจอของแว่นตานะครับ เป็นตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นะครับ หรือการแสดงอุณหภูมินะครับ หรือการแสดงทิศทางต่างๆ ตัวนี้ก็แสดงบนหน้าจอทั้ง 2 หน้าจอนะครับ ครับแล้วก็สามารถเล่นเกมนะครับ อย่างที่บอกก็เล่นเกมได้เหมือน เครื่องเพลย์เลยนะครับ สามารถมองได้เห็นว่าเราขับรถอยู่นะครับ หรือว่า เล่นเกมต่อสู้ต่างๆ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับในส่วนของลำโพงตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะอยู่ที่ก้านของแว่นตานะครับ และสามารถสั่งการนะครับที่ขาแว่นตาได้เลยนะครับ ก็คือกดสัมผัสเข้าไปที่ตัว ของ แว่นตาได้เลยนะครับ คล้ายๆกับหูฟัง AirPods นะครับครับในส่วนของการชาร์จนะครับ จะเป็นการชาร์จแบบไร้สายนะครับ และลูกเล่นต่างๆ เขาบอกว่าเหมือนกับiPhone เลยนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ iPad นะครับ หรือ Apple Watch ต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะครับครับในส่วนของลูกเล่นที่น่าสนใจอีกอันหนึงนะครับ ก็จะสามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าทำออกมานะครับ ผมว่ามีคนซื้อเยอะเลยนะครับ ในส่วนของแว่นตาตัวนี้นะครับ แต่ก็ เป็นอะไรที่ต้องพัฒนาก่อนนะครับ เพราะว่าข่าวยังไม่หลุดออกมาเต็มๆเลยนะครับในส่วนของ แว่นตาของ Apple นะครับ แต่ว่ายี่ห้ออื่นออกมาเยอะมากนะครับ ที่ได้รีวิวไปอาจจะต้องเร่งนะครับในการปล่อยนะครับในส่วนของสินค้าตัวนี้ออกมานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องรอดูครับว่าถ้าค่ายอื่นออกมาแล้ว Apple อาจจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อมูลหลุดออกมาหรือมีข่าวอะไรใหม่ๆ จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ